แท็กซี่สวัสดีครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้า FORTUNER เนี่ยเดิมๆเนี่ยรถเนี่ยมีอาการที่ในลักษณะที่โคลงค่อนข้างเยอะลูกค้าเนี่ยหลายคนเนี่ยต่างพูดกันมาเป็นเสียงเดียวเลยว่าหลังโคลงแถวสองเนี่ยให้ลูกให้เมียนั่งไม่ได้เลย เจ้าคันนี้นะครับ FORTUNER ครับ จี อาร์ มาจัดเซ็ตช่วงล่าง อันนี้เป็นเซ็ตชุดท็อปสุดเลย หน้าทุนซีรีส์หลังบายพาสมาพร้อมสปริงแล้วก็เพจเลื่อนกันโคลงคันนี้เป็นสเปคโหลดโหลดได้จมๆเต็มๆเลยเนี่ยประมาณ สอง นิ้ว แต่ว่าคันนี้เนี่ยเลือกโหลดประมาณ หนึ่ง นิ้ว ก็คือไม่ได้ให้เตี้ยมาก แต่ว่าให้มีความ smooth ขึ้นขับดีขึ้น ให้รถเตี้ยลงนิดนึงประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ให้เข้าโค้งเนี่ยเกาะถนนดีขึ้นให้เสถียรภาพของตัวรถเนี่ยดีขึ้น ชุดทุนซีรีส์ตัวนี้ก็ปรับได้ทั้ง compress แล้วก็ rebound ด้านหลังเป็น bypass compress rebound เหมือนกัน ยี่สิบสี่ ระดับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเจ้าตัวสปริงที่มาพร้อมถ้วย strut ปรับเกลียวคือ ด้านหลังสามารถปรับสูงต่ำได้แล้ว PROFENDER นะครับน่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยนะครับ ที่ทำสปริงหลังแบบปรับสูงต่ำได้ของ FORTUNER นะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวไป test การขับขี่กันว่าจะดีกว่าเดิมแค่ไหน เก็บรอยต่อแรงกระแทกเข้าโค้งดีกว่าเดิมขนาดไหน เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม จริงๆอ่ะผมรู้คำตอบแล้วว่ามันดีกว่าเดิมแค่ไหน เพราะว่าเซตนี้เราขายกันมาค่อนข้างเยอะแล้ว เชื่อใจ PROFENDER ได้เลย ดีกว่าเดิมแน่นอน ขอบคุณครับ